ไปดูเรื่องของมะม่วงกันหน่อย
ค่ะ
ข้ามขั้นเลยนะ
ครับ
จากไส้เดือนไปมะม่วงเลยทีเดียว แล้วเป็นมะม่วงเขาบอกว่าเป็นพันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศด้วย แล้วสีเขาเนี่ยค่อนข้างจะตรงคอนเซปต์กับชื่อ
อืม
สีเนี่ยจะออกแบบม่วงอมแดง
อ๋อ
ลูกหนึ่งไม่ใช่เล็ก ๆ นะฮะ
เอ้ยเคยเห็นเคยเห็น
ลูกลูกหนึ่งเนี่ยเนี่ยน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมอ่ะ
อุ๊ยเดี๋ยวถ้าไม่รู้นึกว่ามันช้ำนะตอนแรกไม่ใช่ใช่ไหมเป็นสีของมัน
อ่า
มันสุก
อ๋อเป็นอ๋อเป็นสีของมัน
เออเป็นพันธุ์ของมันเลยนะฮะ
อืม
เป็นพันธุ์มะม่วงชื่อว่าพันธุ์หงจูนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นพันธุ์มะม่วงของประเทศไต้หวันเนี่ย ถูกนำมาเพาะพันธุ์ที่สวนตั้งวิชัยของคุณชัยวัฒน์ ตอนนี้เขามีอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อย กว่าต้นนะครับ แล้วก็ใช้เวลาเพาะพันธุ์มาได้ประมาณสัก สาม ปีแล้ว ซึ่งกำลังออกผลเลย แต่ละลูกเนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ขนาดก็เกือบเท่าหน้าของคุณพี่เมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชม แล้วเปลือกเขาเนี่ยจะเป็นสีม่วงอ่อนๆจะมีสีเขียวบ้าง
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดสุกแล้วเนี่ยเขาจะเป็นสีแดงอมม่วง ตามชื่อพันธุ์เลยไข่มุกแดงอ่ามีชื่อไทยด้วย ชื่อว่าไข่มุกแดงนะครับ เจ้าของสวนแห่งนี้บอกกับทีมข่าวแบบนี้บอกสาเหตุที่หันมาเพาะพันธุ์มะม่วงหงจูเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ปลูกพันธุ์มะม่วงที่เป็นแบบมันเดือนเก้าอะไรเงี้ยคือชื่อพันธุ์มะม่วงว่ามันเดือนเก้าเนี่ยนะฮะช่วงโควิดที่ผ่านมาราคาตกเยอะทีเดียว หันมาศึกษาดูสายพันธุ์ของไต้หวันก็เจอพันธุ์หงจู เพราะว่าทำนอกฤดูกาลได้ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การติดลูกก็ดีนะครับถึงแม้ในเรื่องของรสชาติจะสู้มะม่วงพันธุ์ของไทยไม่ได้เนี่ยเพราะว่าของเราเนี่ยจะมีความเข้มข้นแล้วก็หวานกว่า แต่ข้อดีก็คือสามารถเก็บได้นาน เนื้อเขาก็เยอะลูกหนึ่งอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป เนื้อเนี่ยน้ำหนักประมาณสัก สามร้อยถึงห้าร้อย กรัม แต่ถ้าแก่จัดๆก็หนักได้ถึง สอง กิโลกรัมนะครับ สำหรับรสชาติพันธุ์นี้ถ้าดิบจะเปรี้ยวหน่อยนำไปปรุงอาหารเป็นพวกยำยำมะม่วงเปรี้ยวๆก็ได้ แล้วก็ถ้าสุกเนี่ยรสชาติจะหวานนะฮะส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับตลาด ถ้าเป็นช่วงนอกฤดูกาลราคาจะสูงหน่อย แต่ถ้าเกิดตามฤดูกาลก็จะปรับลดลงมา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทนะครับ
แปลงนี้ผมเปลี่ยนยอดได้ปีนี้ปีที่สามครับ จากต้นเดิมที่เป็นต้นตอของมะม่วงมันเดือนเก้าอายุสิบกว่าปีละ
ค่ะ
ครับ
ใช้วิธีการแบบไหน
เราไม่ได้ปลูกใหม่เราตัดออกแล้วก็เอายอดพันธุ์หงจูเนี่ยเข้ามาเสียบแล้วก็จะได้พุ่มที่แข็งแรงคือเขาพุ่มขนาดนี้แต่โคนต้นเขายังเป็นมะม่วงที่อายุมากครับมีความแข็งแรงมากกว่าปลูกปลูกใหม่
เราก็ได้ทำโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวิถีชุมชน เพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเกษตรกรของเทศบาลตำบลไร่ใหม่เนี่ยเป็นเกษตรกรที่เป็นนักพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะ
โอ้เขาใช้วิธีการนี้
ครับ เออ เหมือน
ก็เลยแบบโตเร็วได้ผลผลิตเร็วใช
เหมือนตัดต่อเลยเนาะเหมือนแบบประมาณว่าตร่ง ตรงโคนมัน ตรงลำต้นมันก็คือเป็นของเก่า
ค่ะ
ที่แบบว่าโตได้อายุหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ
อ๋อ
แล้ว
เออ
อืม
ก็เอาก้านพันธุ์มาเสียบข้างบน
โอ้แล้วถ้าอยากไปชิมต้องไปชิมที่ไหนเนี่ยนะ
โอ้ โอ้โห นี่เลยคุณผู้ชมไปชิมได้ที่สวนของคุณชัยวัฒน์ชื่อว่าสวนตั้งวิชัยนะฮะ
ครับ
อืม
เออนะก็อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ใครที่สนใจอยากจะลองไปชิมมะม่วงหงจูสดๆเนี่ยแน่นอนติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมสวนเขาก็ได้
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็ออกมายืนยันอีกเสียงหนึ่งนักท่องเที่ยวบอกว่ายืนยันจริงๆนะว่ามันอร่อยจริงๆอยากให้ลองไปลิ้มรสกันดูนอกจากนี้ก็ยังสามารถถ่ายรูปเซลฟี่สวยๆอวดเพื่อนได้อีกด้วยเช็คอินสวนแห่งนี้เขาก็ไม่ว่าอะไร
อืม ฮะ สวยนะคะ
นะครับ
ค่ะ
ไม่แดงนะ
ใหญ่จริงๆนะ
เออรูปทรงมันก็ไม่เหมือนมะม่วงทั่วไปนะคะมะม่วงพันธุ์ไทยมันจะเป็น
โอ้โห เนี่ย
อ๋อ
รูปทรงกลมๆหน่อย
กิโลกว่าเมื่อสักครู่ช่างเกือบสองกิโลอ่ะ
อืม
ก็ใหญ่เท่าหน้าจริงๆอะนะ
ก็เนี่ยแจก แจกลูกคุณอะคนละลูก
ฮะ
หมด
นั่ง
หมด
อย่างเงี้ย
เออเออเขาน่าจะชอบน้ำมันหวานๆนะคะ
ใช่ไหม เออ
เออ
<chuckles>